ดีค่ะทุกคนสำหรับใครที่สับสนระหว่างการขึ้นประโยคคำถาม Do you หรือ Did you คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การใช้นะคะไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่าเป็นการสร้างคำถามที่จะถามว่า คุณไหม คุณไหม ถ้าเป็นการถามปกตินะคะ หรือในภาษา tense เราเรียกว่า present simple tense เรื่องราวปกติทั่วไปในชีวิตประจำวัน หรือจะถามถึงสิ่งที่เป็นความจริงโดยทั่ว ๆ ไปนะคะ เราก็จะเลือกใช้ do you และเจ้า did you นะคะถามถึงสิ่งที่เป็นมิติเวลาอดีตกาล เปลี่ยนภาพขาวดำเป็นต้น ในความเหมือนกันก็คือกริยาที่มาลงนะคะ จะเป็นรูปที่ไม่ผัน ถ้าจะถามว่าคุณชอบอาหารไทยไหม ชอบก็คือ like อาหารไทย Thai food ตรงนี้เป็นการถามถึงสิ่งที่เป็นความจริงทั่วไปนะคะว่านิสัยของคุณคุณเป็นคนชอบไหมนักเรียนจะใช้ do you like Thai food หรือ Did you like Thai food อ้าวแน่นอนละค่ะตรงนี้ ถ้าเป็นความจริงปกติทั่วไปใช้ do you Do you like Thai food? Do you like Thai food? เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ประโยคที่2นะคะ ถ้าจะถามว่า ตอนคุณไปประเทศไทย คุณชอบอาหารไทยไหม ตอนคุณไปประเทศไทยถามถึงสิ่งที่อยู่ในอดีตกาลแล้ว เช่น when you were in Thailand, when you were traveling in Thailand จุดๆ like Thai food ตรงนี้เอาอะไรมาลงคะ 5 วิ นักเรียนคะ เป็นการตัดภาพถึงอดีตแล้วว่า สมัยที่อยู่ไทย สมัยที่ไปเที่ยวไทย ชอบอาหารไทยไหมนั่นเป็นการเจาะจงว่าถามถึงอดีตกาลโดยเฉพาะ ไม่ได้ถามว่าโดยทั่วไปชอบไหม ตรงนี้ตอบเป็น did you Did you like Thai food? Did you like Thai food when you were traveling in Thailand? When you were in Thailand? When you worked in Thailand? When you visited Thailand? สังเกตดูว่ากริยาในของส่วนประโยคที่มาใช้คู่กันกับตัวประโยคแรก ก็เป็นอดีตเช่นเดียวกัน ประโยคที่ 3 ค่ะ อยากจะไปเที่ยวกับฉันไหม เป็นการถามแบบเชิญชวนนะคะ ดังนั้นประโยคนี้เป็นความจริงทั่วไป คุณจะใช้ว่ายังไง ตรงนี้นะคะเฉลยเป็น do you Do you นะคะอยากจะต้องการจะทำก็คือ want to เที่ยว travel Do you want to travel with me ออกเสียงค่ะ เก่งมากเลย เอาล่ะประโยคต่อไปนะคะ คุณเนี่ยตื่นนอนเช้าทุกวันหรือเปล่า ตรงนี้ถามถึงสิ่งที่เป็นความจริง โดยทั่วๆไป กิจวัตรทั่วๆไป ใช้เป็น do you แน่นอน Do you wake up early every day? Do you get up early every day? คุณเนี่ยตื่นนอนเช้าทุกวันหรือเปล่า ตอนคุณเป็นเด็กมัธยม ตอนที่คุณเป็นนักเรียน ตอนที่คุณเป็นนักศึกษา คุณตื่นเช้าทุกวันหรือเปล่า ตรงนี้ถามถึงสิ่งที่เป็นอดีตกาลแล้ว ให้ 3 วิพอค่ะ เอาละตรงนี้ถามถึงอดีตง่ายแล้วใช่ไหม ก็ต้องเลื่อนไปเป็นตัว did you. Did you get up early every day when you are หรือ when you were, when you are หรือ when you were a student? อ่าฮะ ตรงนี้นะคะ ในเมื่อถามถึงเป็นอดีต ส่วนประโยคที่มาคู่กับมันก็จะต้องทำงานเป็นอดีตร่วมกัน ก็จะเป็น were จะไม่ใช้ are แล้วนะคะ เพราะตอนนี้คุณเนี่ยก็ไม่ใช่นักเรียนแล้ว เขาถามจงใจถึงการย้อนไปในอดีต ดังนั้นตอนอดีต ตอนที่คุณเป็นนักเรียนใช้ when you were a student ก็จะได้ Did you get up early every day when you were a student? คุณเนี่ยขยันหรือเปล่าตอนเป็นนักเรียน คำว่าขยันภาษาอังกฤษคือ study hard. Did you study hard when you were a student? สมถามตรงนี้เลยนะคะ Did you เป็นนักเรียนที่ขยันไหม ลองตอบมาดูซิว่าประโยคนี้จะตอบว่ายังไง Yes จุดๆๆหรือ no จุดจุดจุดถ้าเกิดตอบถูกเดี๋ยวไปกดไลค์ให้ ถ้าตอบผิดเดี๋ยวไปอธิบายให้ค่ะ ขอให้เม้นต์มาก่อนเลย สนใจการเรียนสร้างประโยคแบบนี้ แต่เป็นการสร้างประโยคที่สอนตั้งแต่พื้นฐานเรียงลำดับให้แล้วตั้งแต่บทที่ 1 จนถึงบทที่ 56 ใช้เวลาเรียนไม่ถึง 2 เดือน เน้นเห็นผลลัพธ์ในการสื่อสารจริง คิดอิงได้ไวขึ้น ต้องจัดคอร์สนี้ไปเลยค่ะ 1990 คอร์สตลอดชีพ บอกเลยว่าคอร์สครูส้มเรียนแล้วจะติดใจ อย่าพลาดเลยถ้าเกิดมุ่งอยากเก่งภาษาอังกฤษจริง ทักษะแบบนี้ยังไงซะ คุณจะต้องมีติดตัวไว้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เพิ่มเกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษ ติดตามช่องทางต่างๆ ได้ดังนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ